สิ่งที่เป็นห่วงณขณะนี้ก็คือณปัจจุบันเนี่ยเรามีการ เคลื่อนตัว เยอะมีกิจกรรมเยอะนะครับการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ถิ่นฐานหรืออะไรต่างๆของประชากรเยอะสิ่งเหล่านี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับในช่วงปิดสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย แน่นอนครับเรามีทั้งคนที่กลับภูมิลำเนาเรามีทั้งการงานสังสรรค์อะไรต่างๆพวกนี้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อัตราการแพร่ระบาดมันสูงขึ้น ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรื่องของ การรับมือกับการระบาดของสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ หนึ่ง มาตรการที่จำเป็นก็คือเรื่องของ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับ หรือที่เราเรียกว่ามาตรการครอบป้องกันโควิดครอบจักรวาล Universal Prevention เนี่ยในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ในเรื่องของการ วัดอุณหภูมิล้างมือหรือการทิ้งระยะห่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพยายามหลีกเลี่ยงนะครับการสังสรรค์การเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมากที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้เสี่ยงมั่ง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการเข้ารับวัคซีนกลุ่มที่ได้รับวัคซีนหรือยังไม่ได้รับวัคซีนในกลุ่มอื่นนะครับหรือได้รับวัคซีนไปแล้วแล้วมันภูมิต้านทานเริ่มลดลงแล้วเนี่ยขอให้รีบไปรับวัคซีนในเข็มที่สามหรือเข็มที่สี่ซะนะครับแน่นอนครับพวกที่ฉีดเข็มหนึ่งแล้วก็ต้องไปรับเข็มสองนะครับส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ฉีด ขอฝากวิงวอนกับคนในครอบครัวนะท่านคือกลุ่ม เสี่ยงที่สุดนะนะครับเพราะว่า โอกาสที่คนในครอบครัวจะเอาโควิดเข้ามาติดเนี่ย มันมีค่อนข้างสูงอยากจะฝากเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนี้อยู่ในช่วงขณะนี้นะครับซึ่งขณะนี้เจ้าที่เองก็ทำงานอย่างเต็มที่ในเรื่องของการ ตรวจสอบหรือการสุ่มตรวจแล้วก็นำเข้าเรื่องของการรักษาต่างๆนะครับ